ค่อยๆเข้าไปแล้วได้ต้นแนะนำบ้านแต่ละหลัง
อ่าพูดได้เลย
เออ
ณบ้านสุมน อ่ะพูดสิ
เออมาลืมเอาใหม่
วันนี้เป็นวันสำคัญ
เออเอาใหม่
ช่วยกันพูดป้าพูด
เอาใหม่
ของใคร ของใคร
เอาใหม่
มีใครมาหลงรัก
เอาอีกรอบนึง
เอาใหม่ละ สุบน
วันนี้ต้อนรับสู่บ้านสุมนของเราวันนี้เป็นวันสำคัญของอาจารย์วันที่
วันนี้ วันนี้วันที่ที่อาทิตย์ที่ยี่สิบสามเมษายนสี่เก้า
มีคนมาตกหลุมรักอาตาของเรา
ลุงจ๋า
ว้าว
ได้เขาจะมาขออาตาด้วยแหละ
ว้าว ว้าว
แล้วเขาเชิญญาติญาติพี่น้องมาแล้วก็จะเข้าไปดูใคร
ว้าว
วันนี้ลุงจ๋าเหมือนแขกมากเลยมาดูกัน
ไปดูกันฮะ แตนแตน บ้านสุมน
ตอนนี้เราก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้ว
ครับ
เราก็จะเข้าแนะนำทีละส่วนของหมู่บ้านหลังนี้เอ๊ะหมู่บ้าน
นี่คือร้านผ้าม่านของฉันมา
แล้วหมู่บ้านสมัยเก่าแก่
สีแจ่มใสมากเลย
อ๋อผ้าม่านเห็นแล้วอ๋อ ของฉันมา บ้านนี้เป็นยังไง
เอาเนี่ย
อ่ะพร้อม
เอ้ยแป๊บนึงคิดก่อนหมู่บ้านนี้เป็นไง
หมู่บ้านนี้เป็นญาติกันหมดเลย
อ่าฮะ
อ้าวหมู่บ้านนี้ก็มี
อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะไร
อ่าฮะ
เออมีแต่มุสลิมทั้งนั้นเลยอ่ะ
มุสลิมหมดเลย
มีข้างนู้นเป็นบาแลไว้ทำศาสนกิจ
อยู่ด้านในสุด
ใช่
โอเค
หรูหรามากเลย
เดี๋ยวเราจะพาไปที่บ้านงานเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
เริ่มใหม่เลยอ่า
บ้านนา
บ้านงานใช่ไหมครับ
พี่ชายหนุ่มจะมาขอ
บ้านนาตา มาแล้ว
นี่ก็เป็นบริเวณบ้านงานอากาศร้อนมากเลย
มาแล้ว โอ้โห ข้างในสุดนั่นบ้านของซันมาเอง
ไม่ต้องบอกเลย
อ่า
ใช่ นี่ต้นไม้สวยๆเยอะแยะเลยเห็นไหม
บรรยากาศร่มรื่น
บ้านหนูเป็นบ้านที่สวยที่สุดนะ
สวยที่สุดเลยอ่ะ
เห็นไหม
อ๋อ เดี๋ยวเราจะ
สวยที่สุดเลยสเต็ป เธอสัมภาษณ์
สวยที่สุด
สัมภาษณ์ How are you doing?
แล้วรู้สึกยังไงกับ
ของใครคนหนึ่ง
งานแต่งของเอ้ยงานขอขอของ
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ
โอ้ดีมากเลยครับที่ขายออกได้
อาจารย์
โอ้ยเย้า
นี่สวยจริงด้วย
เย้า นันนิดว่าไงครับ
ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากเลยนะครับ
ที่ขายออก
ตื่นเต้น ว้าว
จ๋า
ลุงจ๋า
ลุงจ๋าว้าว
จะมาขออาจารย์นั่งรถเบนซ์มาด้วยสงสัยราคาจะ
เจ้าบ่าวสุดหล่อ
ราคาจะแพงเลย
เฮ้ยอย่าไปจ๋า สวยไหม
รา ราคาหน้าตาน่าจะแพง
สวย อ๋อ อ่าไปดูสิ่งต่อไป
สวยนี่คือสระว่ายน้ำทำให้หน้าตาขายออกทำให้หน้าตาว่ายรถหุ่นทุกวัน
อ๋อ
ไม่ขายออกจะได้เลย
จริงหรือเปล่า
ถ้าไม่มีสระอันนี้ก็คงขายไม่ออก
โม้หรือเปล่า
ไม่โห
หน้าตาเขา firm แล้ว
แนะนำเฉยๆไม่ต้องโดดลงไปนะครับ คุณสองคนว่าไงเล่นทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าจำไปหมดแล้ว
โอ้ย <laughs> ปกติขาวใช่ไหมเนี่ย
ขาวขาว
นี่พระว่ายน้ำ
ใช่ดำอยู่แล้ว
ของนะตายกุยกุย
ตั้งแรง
ลุงจ๋าจะมา
วันนี้แมวนึกว่าเป็นคนนั่งแบบคนเลย
ผมหล่อใช่ไหม บายบาย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโดนลุง ทั้งเรา How are you น้าเขียวก็ได้เปิดรายการให้ผมหน่อย
ข้างในมีโต๊ะนั่ง
ขบวนหลักมาแล้วครับ
นารามนารามเพื่อจะนัดแหละ
เออเห็นหน้า แล้วก็มันก็ติดคอเลยอ่ะเออสากมันติดคอ
หมดแล้วคันนี้ไม่ใครละ
จอดตรงนี้เลยก็ได้
ตอนนี้เลยครับ ของบ้านไปแล้ว
ไม่มาตั้งหลายผลไม่มา
ไม่มันแก่แล้วเนี่ย
ธรรมดานะเรา
อย่างนี้หลงอย่างอื่นไม่หลงเลย
ประจำมันก็ไม่ไปหลง รู้เส้นไหนยังไงหลง
ขอบคุณมาก
น้ำน้ำ
น้องชายน้องชายขึ้นไปมาไกลด้วยกันสองรอบแล้ว
น้ำหน่อย
ใช้มูซา
หลานเอ้ยยังลำบากเลย
ไม่ลำบากอะไรเตรียมไว้แล้ว
สีฟ้า
ที่อย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับ ญาติพี่น้อง ในวันนี้ ด้วยจุดประสงค์อันใดนั้น ทางอาจารย์ ราชันจะได้ ชี้แจงให้ท่านทราบ เพื่อเป็นพยานเป็นหลักฐาน นะฮะ ขอเชิญอาจารย์ ได้กล่าว
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله. พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งบารอกะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ทรงโปรดประทานโอกาส ให้ครอบครัวส องครอบครัว จะคืบหน้าไปเป็นครอบครัวเดียวกัน ให้ชีวิตสองชีวิตได้รวมกันเป็นชีวิตเดียวกัน เนื่องจากว่าทางไอราม คือคุณไพฑูรย์ฮุเซน ได้ มาคุณขอโทษคุณพิรมครับ
ไม่เป็นไรมัน
ได้มาเจรจา เพื่อที่จะมอบ หลานชาย ให้กับครอบครัวของ คุณมนัส ฮักีมีในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ของที่นี่นะครับ เนื่องจากว่า จารึกวิริยกิจ ชื่ออิสลามชื่อ
ฟารุก
ฟารุกอายีฟารุก
มูฮัมหมัดฟารุก
ก็ได้รู้จักมักคุ้นแล้วก็ มีความสัมพันธ์ทางจิตใจ กับตาที่เป็นหลานของพี่มนัสที่นี่ แล้วก็ญาติพี่น้องทั้งหลายก็เห็นว่า เป็นเรื่องที่ควรจะสนับสนุนเพื่อที่จะได้ เป็นทองแผ่นเดียวกัน ความจริงผมเองเนี่ยผมบอกไม่ถูกว่าอยู่ในฐานะไหน เพราะว่า กับทางด้านของ คุณยายของคุณ คุณยายของตา คือคุณป้าสุมน ผมก็ให้ความเคารพนับถือเหมือนกับว่าผมเป็นหลานคนหนึ่ง จนกระทั่งมาถึงญาติพี่น้องในสายของฮากิมี ก็ได้มีความรู้จักมักคุ้น ตาเองก็ได้มีความรู้จักตั้งแต่พี่ชายของตาคือตั้งแต่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาด้วยกัน แต่ว่าตอนแรกๆเขาก็เรียกพี่ครับพอมาตอนนี้เกิดเรียกเป็นพ่อซะแล้ว แล้วก็จารึกเองก็ มีความใกล้ชิดกันมากกับทางที่บ้าน โดยที่ก็จริงๆก็คือสายฮุเซนด้วยกัน เพียงแต่ว่า บางสายก็เปลี่ยนนามสกุลไปเป็นไทยบ้างไม่ว่าจะเป็นวิริยกิจหรือแม้แต่วานิชอังกูล นะฮะซึ่งก็ฮุเซนด้วยกันเพราะฉะนั้น เลยวางตัวไม่ถูกว่าอยู่ตรงไหนก็เลยขอเป็นกลางเป็นโปรโมเตอร์จัดให้ทั้งสองคนได้ ก็ขอเชิญ ไปไปรับ จะพูดอะไรกับทางผู้ใหญ่
ก็รู้สึกดีใจมากนะ ที่ได้เอาหลานชายมาเป็นหลานของเพื่อนรักอีกทีหนึ่ง นะส่วนอะไรต่างๆก็อาจารย์ได้พูดได้บรรยายไปหมดแล้ว ใช่ไหม แต่ผมก็ดีใจมาก แต่ไม่จะเป็นเพื่อนเฉยๆแต่วันนี้มากลับมาเป็นญาติอันนี้เป็นรอห์มัตเนี่ยมัดที่บารักัตที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มาก เพราะระหว่างเขากับผมก็รักกันมากกับคุณมนัส นะแล้วครอบครัวคุณมนัสก็รู้จักหลายคนอีกนี่แล้วคนนู้นที่ผมนั่งน่ะผมก็ยังจำได้นะ นะที่ชื่อคนฮะเออคุณมนัสก็ตั้งแต่ชอบกันมาทั้งหมดรู้จักกันตั้งแต่นั้น แล้วก็รู้สึกดีใจปลื้มใจมาก ขออัลลอฮฺตะอาลา มหาสูงมหาใหญ่จงประทานประทานให้รอห์มัตเนี่ยมัตและบารักัตอันยิ่งใหญ่ให้กับหลานชายของข้าพเจ้าและรู้สึกจะเป็นหลานสาวพร้อมกับทุกคนในนี้ขอมีจิตความประสงค์อะไรก็ขอตลาทรงโปรดเมตตารับการวิงวอนที่ขอ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่มีเกียรติอันยิ่งใหญ่ขอให้จงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอทุกคนจะรับมานะอามีนยาร็อบบัลอาลามีน
หมายถึงว่าหมายความว่ายังไงอะอาจารย์
<laughs>
จะมาขอใช่ไหม
ไม่ขอทำไมก็ขอเขาพูดอย่างนี้แล้ว
ขอแล้วก็ต้องมาพูดกันเรื่องว่า สินสอดทองมั่นจะว่ากันยังไงว่ากัน
สินสอดทองมั่นเนี่ยเห็นหลานชายเขาบอกเขาก็เต็มใจ ให้ทางหลาน ให้กับทางคุณตาเนี่ยเป็นเงินสดก็หนึ่งแสนบาท
ครับ
แล้วก็เป็นทองอีกสิบบาท
ครับ
แล้วเมื่อเป็นทองแผ่นเดียวมีแล้วทีนี้ก็มีที่ทางเยอะๆอีก
ก็ไปเลี้ยงที่ศูนย์กลางอิสลามทั้งหมดนะครับที่จะไปเลี้ยง
ครับ
นิกาแล้วก็เลี้ยงที่ศูนย์กลางอิสลามทั้งหมด
ครับครับก็
ในวันที่ยี่สิบแปดครับ
มีทองสิบ
สิบบาท
สิบบาท แล้วก็ เงิน แสนและค่าค่าเลี้ยงดู
ทั้งหมดครับ
ครับ
ที่ศูนย์กลางอิสลาม
อันนี้
เราจะเริ่ม
ไม่ถือนะผมต้องถามอย่างนี้ครับ
ครับ
จะนะครับเราจะมีการ
ได้
การก็เกือบเสร็จแล้วครับจะนะการเกือบเสร็จแล้วครับ
ครับ
คือคือต้องต้องรอให้ผู้ใหญ่ดูว่าตรวจอีกทีพูดอีกทีว่าถูกต้องไหมครับ
หมายความว่ายังไม่ได้ขอที่ทำการแล้ว
ทำการแล้ว
<laughs>
ถ้าเกิดไม่ตกลงทำไง
ถ้าเกิดเขาไม่ตกลงทำไงเนี่ย
อัลเลาะห์ คือพวกเราสุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ให้เจอกันที่ศูนย์กลางแล้วฮะ
เจอกันที่ศูนย์กลาง
เจอไปไปละหมาดแล้วก็เจอกันนะ
เจอกันเดือนบวชด้วย
ถ้ามีคนจะสัมภาษณ์
ไปอิติกาฟกันค่ะ
เจอกับตาเนี่ย
ตา
เจอที่ศูนย์กลางอิสลามเจอกันบวชไปละหมาดฮะไปละหมาด
ละให้
ไปอิติกาฟที่มัสยิดสิบคืนสุดท้ายฮะแล้วก็ผมก็จะลงมาโซโฮส แล้วทางตากับพี่ปุ๊พี่รักเนี่ย ซึ่งไปมักกะด้วยกันนะฮะไปมักกะปีที่แล้วกับปีก่อนนี่ก็คุยแอร์ก็ไปด้วยกันแล้วก็จะลงมาทานโซโฮสแล้วก็จะเจอแล้วก็ทางทางทางก็พอทานอาหารเรียบร้อยเสร็จปุ๊บพี่เฉลิมนพบุตรอะไรอาจารย์อะไรทันก็ไปเด็กๆนะฮะเสร็จแล้วก็ก็จะมี ตาก็จะเอาถุงทางตาก็เอาของหวานไหมก็ตะโก้มาให้ผมผมก็เอาขนมเค้กมาให้เขา
ให้ของหวานหวาน
เจอตรงนี้ฮะก็เลยฮะ
ขนมตะโก้กับ
ตาตาก็ตะโก้มาให้ผมฮะตะโก้ผมก็ขนมเค้กมาให้เขา
แต่ก่อนหน้านั้น
ตาเอาไว้ตามมา
ไปขอ
ไม่เล่าเล่าให้มุสลิมฟังไม่เป็นไรนะ ว่าเจอกันกลางดึก
เจอตะยุทธพอดีฮะแล้วก็รอรออิติกาฟเสร็จแล้วก็ที่ศูนย์กลางก็จะมีละหมาดตะยุทธนะฮะก็ละหมาดเรียบร้อยเสร็จมีเต็นท์แล้วก็รอซุโบฮ์เสร็จตาก็ไปทำงานผมก็กลับบ้านไปทำงาน
ก็ถือเป็นบริการที่ดี
เจอกัน
ได้เจอกันในเดือนรอมฎอนด้วยนะครับ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมกับอู๊ดนี่ก็รู้จักกัน มาสมควรไปไปร่วมงานกันบ่อยนะครับพี่นูฮะ
ตอนนี้เรียกอู๊ดแม่เรียกพี่อู๊ด
มีเมนูฮะเมนูเมนูมันเรียกเมนูอ่ะ เมนูออสฟาโลนี่เป็นเพื่อนกันนะฮะ ก็เจอกันที่มัสยิดนะฮะก็เลยผมก็เลยถือโอกาสทำการ์ดไว้ก่อนนะฮะ ก็ขออนุญาตก่อน
ผมผมได้เห็นแล้วการนั้นตอนเราประกาศวันที่เท่าไหร่ครับ
วันวันตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมครับเป็นวันอาทิตย์ครับตอนแรกเราจะนิกาเช้าครับพอดีทางศูนย์กลางเขามีจองไว้แล้วครับก็เลยเป็นนิกาตอนเย็นฮะสี่โมงครึ่งฮะ สี่โมงครึ่งนิกาบนข้างบนมัสยิดฮะแล้วลงมาเลี้ยงที่ห้องข้างล่างเลยครับ ครับ ก็ทีนี้
ตะโก้
ติดใจ
ถ้วยสุดท้าย
จะไปแจกแจกเลย ใครเผื่อให้ตะโก้
ไม่ต้องไปให้ใคร
พอแล้วตะโก้นี่
มันหลายถ้วยมาแล้ว
หลายหลายหลายผลแล้ว
แล้วก็ทางทางผมก็เลยจะขออนุญาต
โก้เดี๋ยวเขาให้ขนมเค้กตอบแทนมานะพอวันหลังมาบอก เอาตะโก้เอาขนมเค้กมาให้มาฝากมาเจอปุ้ยฮะไม่เจอตา อ้าวแล้วตาไม่อยู่เหรอ เป็นในใน
ในใน
ไม่กล้าทานเลยค่ะขนมเค้กค่ะ
เสร็จแล้วก็ก็แล้วก็ นิกาสี่โมงครึ่งครับบนข้างบนมัสยิดครับแล้วก็จะ แต่งข้างล่างเลยครับ มาข้างล่างครับ
ไม่ต้องไปเรื่องเรื่องโรงแรมเลย
ครับครับ ครับจะเรียนเชิญอาจารย์ราชัน อาจารย์
เชิญหมดมา
อาจารย์ราชัน จะให้ทางอาเธอร์ฮูเซน กับคุณพูดกับสองฮะ เป็นเป็นพิธีกรเป็น เอ็ม ซี เพราะจะอยู่ช่องเจ็ดกับช่องสามแต่ตอนนี้มาอยู่เอสเอสเซตไลท์หมดเลย แล้วก็ จะให้อาจารย์ราชันเป็นคน กล่าว ให้คำอวยพร ทั้งคู่บ่าวสาวเลยอาจารย์ราชันก็ ให้ให้เกียรตินะครับ นี่อาจารย์ราชันที่จริงจะไปเมืองจีนวันนี้นะครับ พอดีเปลี่ยนไฟล์ครับ
อยากจะได้มาที่นี่ได้ ก็เลยเลื่อนเลยวันที่ยี่สิบเก้า เป็นต้องไปเยี่ยมชุมชนมุสลิม ตอนนี้จะไปที่ไหน
ทางเจ้าสาว พูดพูดหน่อย
ราชัน แจกพรผู้บ่าวสาวก็จะให้ทาง ฝ่ายเจ้าสาว
ไปกี่วันพี่ ห้าวัน
ไปวันไหนพี่
จะขึ้นไหวหรือเปล่า
ยังมีที่ว่างสำหรับคนใช้รีโมท
วันนั้นวันวันวันที่ยี่สิบแปดใช่ไหม
แล้วก็จะให้ใครทำ ไปอย่างนั้น
อ่า อ่าที่ที่ผมได้ได้ได้
ใครจะอ่านกุรอานใครจะ
ผมผมจะให้อ่าซุกรีบันบา
กี่ชั่วโมงคะพี่
จะให้ซุกรีบันบาถ้าต้องขออนุญาต จะนัดก่อนนะฮะถ้าเรียบร้อยเสร็จผมจะได้ไปบอกเขาครับต้องต้อง
เออ อะไรเนี่ย
ถามจะนัดก่อนแล้วแต่จะนัดนะฮะ
เอ อใช่
เพราะ
ระดับชนะเลิศ
จะให้ชุกรีบันบาเพราะสนิทกันนะฮะกับทางวอลิดฮะจะให้ชุกรีบันบาเขาอ่านกุรอานแล้วก็
มาก
คุตบะนิกา
ฮะอุตบานิกาฮะอาจจะจะอาจารย์ซาเล็กศรีเจริญแล้วแล้วแต่แล้วแต่จะนัดนะเพราะว่าต้องขออนุญาตแล้วแต่จะนัดนะฮะ
จะเล็กนิกา อ๋อ แต่ว่าคุณคุณรับไปจัดกันยังไงเนี่ยเรื่องนี้
เออยังไปเยี่ยม
ได้ได้ครับ
ฮะ
ต้องขออนุญาตจะนัดก่อน
อ๋อไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ คุตบะนิกา
ที่ทำหน้าที่นิกาก็แล้วแต่
เออ
ไป
แล้วทางนิกานี่
ไป
จะนัดจะนิกาเอง
เหมือนก็จะให้รู้ว่านี่เป็นพี่ชาย
ใครนะ
เออ
โดยตรง
ครับ
ก็ได้
ไปไหน
ครับ
ดีดีนั่นแหละรับมัดไป
เออ
ครับ
ไปเองครับเอาเลยผมว่าใน
ไปมาจาก เออ
ครับ
ถูกต้องแล้ว
ไปถามอุมัดเดี๋ยวจะถามอุมัดอีกคนมัดซูกำลังจะพาอุ
แล้วนี่ผมขออนุญาตปรึกษาวันนี้ปรึกษา
เออ
มัดไป
จะนัดกับอาด้วยครับแล้วแต่จะนัด
จะไปสองคน
ครับครับจะได้พูดกันหมดทุกเรื่องทุกเรื่องนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ทีนี้ปัญหาว่าคนที่จะนิกาเนี่ยรู้หลายภาษา
ครับ
รวมทั้งภาษาเม็กซิกันด้วยจะจะนิกาเป็นภาษาอะไรนัดกันก่อน
ภาษาไทยนะครับ
ภาษาไทย
นี่ดีมากเพราะว่าพี่ชายก็คนนี้ได้ทำดีได้
เอาใจ
ถูกต้อง
ก็เป็นตัวแทนของหลวงพ่อ
อืม
ใช้ได้แล้วดี
อะไรนะ
อ่าถ้าถ้าถ้าทางจะนัดอนุญาตผมจะได้ ดำเนินการเลยจะได้ติดต่อทางชุกรีครับ
เออ
แล้วถ้าจะบอกอาจารย์เสด็จผมยังไม่กล้าบอกเพราะต้องมาขออนุญาตจะนัดก่อน
เออ
และอาอาก่อนว่าจะอนุญาตไหม
เออ
ครับผมยังไม่กล้าติดต่อครับเดี๋ยวก็เรียบร้อยเสร็จผมติดต่อ
เออ
แต่ผมไม่ทราบว่าจะว่างหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าอินชาอัลลอฮ์
เออ
ลองรอ
บอกบอก
เพราะอาจารย์สเลฟศรีเจริญนี่จะไปมักกะกับแกครั้งแรกนะแกจะจะสนิทสนิทสนมกัน
ครับ
แล้วก็ แกก็นับถืออาจารย์ชันแล้วก็นานา
เดี๋ยวให้ทำ
อาจารย์สเลฟศรีเจริญ
อัลฮัมดุลิลลาห์นะ
คนถ่ายทำทำรายการ ต้องถ่ายสวยให้สวยนะ
ดูออนนะ
อายุยี่สิบห้าอย่างเงี้ยจะไป
ดูออนไม่เอานะโอ้เลย
อัลฟาติฮะห์
อามีน อามีน
ยาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทาน พระเมตตาธิคุณ ประทานนิยมัตเราะห์มัตบารอกะฮ์ ความโปรดปราน ความปราณี และสิริมงคล แก่ครอบครัวทั้งสองที่จะรวมกันเป็นครอบครัวเดียวกัน แก่บุคคลทั้งสองจะรวมกันเป็นชีวิตเดียวกัน แก่ทุกท่านที่ได้มาร่วมประหนึ่งเป็นสักขีพยาน ในการที่จะรวมครอบครัวกันณวันนี้ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานความยั่งยืนให้แก่ครอบครัวใหม่ โปรดประทานให้ครอบครัวนี้และทุกครอบครัวณที่นี้ อยู่ในแนวทางของพระองค์ เจริญรุ่งเรืองบนพื้นฐานแห่งอิสลาม และเป็นฐานที่สำคัญแห่งสังคมมุสลิมที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองสืบไป สลาม
เดี๋ยวขอร่วมเชิญรับประทานอาหารนะฮะ
เชิญเชิญ
พี่จ๋าอยู่ตรงไหนคะ
ตาออกมาได้แล้ว
ถ่ายรูปเหรอครับ สีฮะ
รถติดรถติดสีผมรู้จักดี
แต่แต่ฟังหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่าที่เขาบอก
เก็บเก็บ
เขาบอกว่าลดไปห้าหมื่นแล้วเนี่ย
บอกเวลาฉีดคีโมแล้วเพี้ยนขึ้นแล้วไปนะเป็นรถ
หายแน่
นะคะ
ปีเลยร้องไห้พี่ลงวันที่ยี่สิบแปดพี่เดี๋ยวครับยี่สิบแปดเดือนหน้าพี่
อ๋อเหรอคะ
แม่อยู่ไหนแล้ว
นี่เป็นเป็นหน้าจริง
ไปลงที่ไหนมาจ๊ะลงไปรังสิตนู่นน่ะสินะ
แม่ป่ะ
นั่งเลยนั่งเลยอ่ะ น้าเขียวเข้าไปนั่งด้วย อ่าน้าเขียวเข้าไปนั่งนั่งตรงนี้น้าเขียวน้าเขียวนั่ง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 หน้าจ๋าก็ได้นั่งหน้าพี่จ๋าก็ได้นั่งนะ อ่าเพราะเราถ่ายจากมุมสูงได้ไม่บังไม่บังได้ทุกคน
อู้มาอู้อู้อู้ไม่ได้อู้ลูกสาวอู้
พี่อู๊ดนะพี่อู๊ดเร็ว อ่ะอู้ นี่ยังเป็นส่วนน้อยนะครับ <laughs> ญาติจริงๆเยอะกว่านี้เยอะ ยิ้มได้ครับ
แล้วพี่แดงครับพี่แดงเชิญพี่แดงพี่สาวผมมา มาหน่อย
เอาหน่อยครับยังมีที่ว่างครับเชิญเลยครับมีที่ว่างครับ
หรือว่าพี่แดงสวยใช่ไหมพี่แดงไม่ยอมมา นี่
อ่ะเต็มเข้าไปเต็มไปนั่งมั่ง ยินดีมาเร็ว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 มีที่ว่าง
เชิญหน่อยครับตระกูลสุวรรณผสม
อีกสองสามคนแล้วยังมีที่ว่างครับ
เราไปกันแล้วล่ะเราถ่าย
เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดดีมากเดี๋ยวชุดดีกว่า
ชุดหนึ่งอ่ะอีกชุดหนึ่ง
เขารอถ่ายรูปอยู่เร็ว
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะอย่าอย่าเพิ่งยิ้ม
อย่าเพิ่งยิ้ม ยิ้มน้อยๆก่อนก็ได้ครับ
ถ่ายไปก่อนก็ได้ ถ่ายไปได้ก็ได้โอเคเออเอาตรงไหนดีนะนี่อ่ะนั่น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 เออนั่นอ่ะยิ้มได้ยิ้มได้โอเคหนึ่งสองสามยิ้มยิ้ม โอเค
แล้วคนพูดไม่มายิ้มเลย
ยิ้ม
พี่พี่พี่ไก่พี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เก๋เข้าสิคะ
ได้
พี่ก็ถ่าย
คนไหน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 ยกมือขึ้น
ถ่ายได้เลยค่ะขอเพลงเพลงนะคะ
เดี๋ยวจะนึกว่าให้นั่งทำหน้า
เชิญเลยครับเชิญนั่งเลยครับ เดี๋ยวมีคนถ่ายให้
ตรงนี้สงสัยได้มาจาก
อ่ะชูธงสองเด็กๆสองคนชูธงเลยอ่ะโบกธงหน่อย อ่ะโบกธงหน่อยโบกเลย
แดงแดงเข้ามาแดงแดงมาแดง
สู้สู้
แดงแดงแดงมา
ไม่มีไม่มีจารึก
ออกไปสู้สู้เหรอ
ไอ้บังหน้าหมด
บังบังบังหนึ่งสองสาม
มองกล้อง
อาจารย์สู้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 
อ๋อจารึก
ฉันมาหนูมาเนี่ยบังหนูบังหมดเลยอ่ะ
อะไรกัน
นี่นี่ยังส่วนน้อยอ่ะแล้วแล้วอีกภาพหนึ่งเอ้ย หมดไหมไม่หมดเยอะเยอะมาเยอะเยอะเยอะ
ไม่ไม่เห็นจริงคูณสอง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
แล้วรถมันไม่มี
สโมสรอาราม
มันมีมันมีนี่มันใส่ต้นสูงเข้าไปตั้งสองถอดแรก
ให้สูงสูงลูกเดี๋ยว
เรียกว่าหน่อย
ส่งไปประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์
เป็นทีมเลยเนี่ยสามคนหนึ่งสองสาม
พอไหมฮะขอโต๊ะไหม
สมัยอยู่กรุงเทพการบัญชี ไปเล่นของเอ่อสมาคมสตรีไทยมุสลิม
อ่าฮะ
แล้วสถานทูตอินโดนีเซียก็ให้ไปเล่นละครเป็นลูกของอดุลดุลยรัตน์แล้วก็อาจารย์ราชันฮุเซนก็เป็นคนไปแปลภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ในเรื่องเรื่อง เป็นเรื่องของคนที่มีลูกสาวเป็นมุสลิมทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ยตาก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อนี่แม่ด้วยมีแม่สมศรีด้วยอ๋อ
จ้ะ
อันนี้ก็ตา
อันนี้ก็ตา
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน ยี่สิบสามพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามกับตอนนี้สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อ่าฮะแล้วตอนนี้ไปเป็นลูก
ฮะ
ไปเป็นลูกของแม่เรียมแล้ว
เป็นแล้ว
อืมเป็นพี่สาวของ
อาเธอร์ฮุเซน
อ๋อโอเคภาพในประวัติน้ำเต็มข้าเมื่อยขาต้องย่ออ่ะเมื่อกี้มันสูงสวยยัง
ไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวครึ่งตัวก่อนครึ่งตัว
ถ้าเต็มถ่ายแมคโครป่ะ
มาแล้ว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 
ฮัลโหล
มาสุดที่รักของ
ของใครของหน้าตาสุดสวยของหน้าตา
ได้ได้ได้ไก่ทุกวันเลยทุกเย็นเลยตาซื้อมาให้
ไว้ฟันดำไง
ไม่แปรงฟัน
กินงูเข้าไปใช่ไหม
วันนี้ซัดงูไปหนึ่งตัว
อร่อยใช่ไหมกิน
งูเหลือมด้วย
กินงูวันเกิดนะ
สงสัยลูกงู
วันวันขอวันมาขอไงก็กินงูรับขวัญ
โอ้สงสัยลูกลูกงูหลามนะเมื่อกี้นะ
ลุง
นะสงสัยลูกงูหลามนะ
สวย
อืมอ่ะไปให้หน้าตาดู
ไปตาด้วยเรารักประเทศไทย
หิวกันหรือยังไปหาอะไรทานกันไป
นั่งได้ก็ได้ค่ะนั่งได้นั่งพอ
แต่แม่มาน้อยคนแกล้งไม่
มา
เลย
ถือกงบ
อร่อยนะ
นี่ค่ะพี่แดงทานข้าวค่ะพี่แดงพี่ไก่นะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
คน
ให้โชคดีนะคะ
คนสวยต้องถ่ายบ่อยๆครับ
นะคะ
เอามาทานข้าวบ้านเราเนี่ย ไปหลังบ้านเลยแล้วเดี๋ยวเอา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 จานนี่นะแก้วแก้วแก้วนี้นะมาด้วย
สวัสดีครับ